บ้านเราไม่เหลือ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักอยู่หลังบ้านนะครับ
ก็ทอดไปแล้วแหละนี่นะ
เนี่ย
เหลืองบ้างไหม้บ้างปะปนกันไปนะคะ
แม่มาต่อยก็ทอดกล้วยนะครับ เอฟ ซี
ไม่รู้จะ
กล้วยฉาบ
ไม่รู้ว่าจะทำกวนน้ำตาลใส่เค็มหรือเปล่านะคะ เป็นแผ่น สวยงามนะคะ
คนไป มันจะ
ให้มันเหลืองก่อนเนาะ
มันเหลืองแล้วมันทีนี้มา มันจะเหลืองแบบนี้ครับ
กวนน้ำตาล
กรอบอยู่ครับพี่
กรอบอยู่วะ
กรอบอยู่
กรอบอยู่เนาะ
แต่มัน
มันยังไม่หวาน
ยังไม่ใส่น้ำตาลเนาะ
ยังไม่หวานยังไม่เค็มเนาะ ต้องกวนน้ำตาลใส่เกลือนิดหน่อยเนาะ แล้วก็เอามาโรยเนาะ
ใช่
เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เหลืองเลยตัวนี้ ลงไปเก็บผักบัวก็กินหมดแล้วผักนะ
ปลาคำยาว
ยายอันนั้นขึ้นแล้วเด้อ อันตะไคร้ อันนั้นเจ้านะ เท่านะ เท่าเขียวเขียว อืม แต่ว่าน้ำคุณคือสุดได้คนลงไปเอานี่ล่ะ
นี่คือดู
เพื่อหัวป่ากันคืออะไรเหรอ
นี่ก็ ซื้อกินมันไม่แซ่บ
ดูทอดวิธีทอดกล้วยแล้วก็ มานั่ง ดู
ยังเหลืองอยู่สมอง
ที่เราดู
โอ
นี่เลยห้ลักของเขา
มีวองกินเนียวหน่อยกระดอก
อืมกินครับ
นกก้อย
ไปใช่ป่ะ
ไปชิเลยลูก
เอาสมอง
เออมันเป็น
ไปซื้อมอง เชื่อสิเลย
จะเท่าไหร่อ่ะ
สาเฮา
อะไรดี
เราลงร้อยบ่
นี่โดยกระโดด้แท้
โอ ย ป่าเขาได้มากก็คือเขาและปักหอยบีหยุดซื้ออยู่
อยู่ส่วนไปกับคนนั้นแล้วเนาะหน่วย
ปลาขอ
อืม
ปลาขอสาเฮาก็ได้
มันมีทึ มันมีทึม่องป่าที่สาเฮานะ มันน้ำลึก
หาวิ
ได้ยินลงมา
มันต้องเรียน เจ้าก็เด็กโง่มันมีแก่
ป่าเขาก็เลยจังคือกระดอนอกหมองเนาะ ป่าจ้าเฮามันน่ะ
มันน้ำลึก
น้ำเลิก
มั่ว
น้ำเลิกมีเม้นมองใจหมูอันนี้นะมองเอ็นมันเยอะ
ปวดก็
หลับเลย
มันที่จะแหนง
เชื่อมองมันต้อง
จะเก้ากันเชื่อจนหูนี่รถป่าไปนิดหน่อยเรื่องสาร
หนูนี่เข้ามากินรอบที่สามจ้ะ
กิน
ต่อรอบสามกินแล้วก็นอน
เพื่อหัวห่านมุ่งหัวจนน้ำขุ่น
กิน ลวกผักกูดครับ
มาคุยซื้อมองนี่เป็น
สาม
มันเชื่อกับมันมีติดนั่นแหละ
สาม
งองมันครับ เอฟ ซี นี่นะ
โนดมันเอาไปทุก
งองผักกูดแดง
ติดมันก็ติดเลยแหละ
ตำหุ่งก็เผ็ดเกินไปนะครับ เอฟ ซี มีแต่พริกนะ
หมดเด้อนี่ค่อยตำแซ่บ
ใส่มะกอก
เอาลูก
สองลูก
ไป
ผมกิน ลวกผักกูดแดงดีกว่านะ
มันกินแล้วเข้าบัสน่ะ
มันเผ็ด มะละกอ
กินแม่เลย
ได้ซื้อปลาคอมันจะเชื่อ
นี่รถเขา
ตั้งแต่แบบสาวคนนั้น
อืม
มาเยอะแล้วกินรู้แล้วตามไม่ได้ยานหมดได้
แม่จันซื้อกิโลละร้อยเจ้า
ผักโขค่ะ
อืม มันซื้อกิโลละร้อย
ช่วงนี้สาม
มะกอเนี่ยยี่กินแต่มองหูมันกับใจมัน แซ่บ
ลูก โหมันก็ เป็นจีนนะ
ชิมรอด กินมองหูมันกับใจมัน
แกงกินร้อนๆอุ่นๆ
ดูพัดเย็นแกงเย็นแล้วพาไปกิน
แกงลายเธอจัง แกงลายเธอกินเอา ปลาก็เบื่อเอาแล้วเราก็จับเอา กำลังกินเกลืออิ่ม แกงชั่วแกงมันมันสบาย
มาเลย เอฟ ซี เด้อกินลวกผักเด้อ
มันก็เอ็นน้ำลายเนี่ยมันชุบน้ำมันหลายกว่า
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ